ดูกราภิกษุทั้งหลาย ธรรมอันหนึ่ง อันภิกษุเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้ว ย่อมมีผลมาก ธรรมอันหนึ่งเป็นไฉน คือ อานาปานสติ ดูกราภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันภิกษุเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างไร ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก ภิกษุในธรรมวินัยนี้ อยู่ในป่าก็ดี อยู่ที่โคนไม้ก็ดี อยู่ที่เรือนว่างก็ดี นั่งคูบัลลังก์ ตั้งกายตรง ดำรงสติไว้เฉพาะหน้า เธอมีสติหายใจออก มีสติหายใจเข้า เมื่อหายใจออกยาว ก็รู้ชัดว่า หายใจออกยาว เมื่อหายใจเข้ายาว ก็รู้ชัดว่า หายใจเข้ายาว เมื่อหายใจออกสั้น ก็รู้ชัดว่า หายใจออกสั้น เมื่อหายใจเข้าสั้น ก็รู้ชัดว่า หายใจเข้าสั้น ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้รู้แจ้งกายทั้งปวง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้รู้แจ้งกายทั้งปวง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ระงับกายสังขาร หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ระงับกายสังขาร หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักรู้แจ้งปีติ หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักรู้แจ้งปีติ หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักรู้แจ้งสุข หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักรู้แจ้งสุข หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักรู้แจ้งจิตตสังขาร หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักรู้แจ้งจิตตสังขาร หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ระงับจิตตสังขาร หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้ระงับจิตตสังขาร หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้รู้แจ้งจิต หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักเป็นผู้รู้แจ้งจิตหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักทำจิตให้บันเทิง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักทำจิตให้บันเทิง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักตั้งจิตมั่น หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักตั้งจิตมั่น หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักเปลื้องจิต หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักเปลื้องจิตหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยง หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความเป็นของไม่เที่ยง หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัด หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความคลายกำหนัด หายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความดับ หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความดับหายใจเข้า ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความสละคืน หายใจออก ย่อมสำเนียกว่า เราจักพิจารณาเห็นโดยความสละคืน หายใจเข้า ดูกระภิกษุทั้งหลาย อานาปานสติ อันภิกษุเจริญแล้ว กระทำให้มากแล้วอย่างนี้แหละ ย่อมมีผลมาก มีอานิสงส์มาก